สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
เดี๋ยววันนี้เราจะสวดเรื่องอริยมรรคมีองค์แปด ให้ทำความเข้าใจกับผัสสะให้ชัด ผัสสะคือการกระทบ ตาดูเป็นเรื่องของโลกหูฟังเป็นเรื่องของโลกหูฟังเสียงตาดูรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายกระทบใจ ไม่ปรุงแต่งอย่างมีอวิชชาเป็นเรื่องของธรรมเพราะฉะนั้นตอนที่เรามีการกระทบจะมีการทำงานเป็นคู่อยู่หกคู่ในแต่ละคู่นั้นก็มีอายตนะภายในเช่นหนึ่งตาอายตนะภายนอกคือรูปมีตามีรูปถ้าไม่มีวิญญาณการรับรู้ทางตาการกระทบไม่สมบูรณ์ การกระทบที่เรียกว่าผัสสะเกิดขึ้นได้อย่างไรมันอาศัยองค์ประกอบสามองค์ประกอบก็คือหนึ่ง ตาเป็นอายตนะภายใน รูปเป็นอายตนะภายนอกวิญญาณการรับรู้ทางตาเรียกจักษุวิญญาณถ้าสามอันนี้คือตารูปและจักษุวิญญาณทำงานพร้อมกันอย่างฉับพลันเรียกกระทบคือผัสสะอย่างนี้เข้าใจ เข้าใจมากขึ้นไหม ทีนี้หูมีหูมีเสียงเครื่องบินถูกไหม หูได้ยินเสียงถ้าวิญญาณการรับรู้ทางหูเรียกโสตวิญญาณและโสตวิญญาณในขณะนั้นมีปัญญาเสียงเครื่องบินมาเราได้ยินแต่ใจเราไม่มีอคติและเพ่งโทษวิญญาณการรับรู้เป็นปัญญาอยู่เสียงเครื่องบินมาแต่ใจของเราไม่มีความรำคาญ ไม่ใช่ว่าไม่มีเสียงเครื่องบินจึงไม่รำคาญเสียงเครื่องบินดังแต่จิตเงียบจากอคติวิญญาณการรับรู้เป็นปัญญาอยู่เสียงมาแต่จิตเงียบ จากการเอาเรื่อง ฟังนะเสียงมีอยู่แต่จิตเงียบจากการเอาเรื่องเสียงดังแต่ใจไม่ทุกข์อย่างเงี้ยเรียกว่ามีโสตวิญญาณทางหูที่มีปัญญาครองไว้อย่างนี้เข้าใจไหม เธอก็ไม่ต้องไปอยู่ในโลกนี้ที่จะไม่ได้ยินเสียงคนนินทาหรอกมีเสียงนินทาแต่นินทาแล้วไม่ทุกข์เพราะจิตเงียบจากการเอาเรื่องเพราะมีปัญญาตอนที่มีวิญญาณการรับรู้ทางหู ทุกข์จึงไม่เกิดอย่างนี้ คือความไม่ประมาท ทางจิต ไม่ใช่ไม่ประมาทคือไม่เดินข้ามถนนให้รถชน แต่ไม่ประมาทก็คือไม่ทำให้จิตขุ่นมัวในขณะที่เดินข้ามถนนเนี่ยถ้าจิตของเราเนี่ยมันมีภาวะของความตระหนักรู้มันก็ทำให้ร่างกายของเราในขณะนั้นที่ข้ามถนนเนี่ยไม่ข้ามไปอย่างมีความกลัวความกลัวเป็นทุกข์แต่การเดินอย่างมีความตระหนักรู้ที่จะระมัดระวังและเป็นอิสระจากความกลัวก็คือการข้ามถนนที่ปลอดภัยทางกายและใจก็ไม่ทุกข์ในทางการปฏิบัติทางจิตอย่างนี้พอเห็นเป็นภาพไหมคะ อ่ะ เธอกลัวตุ๊กแกไหม กลัวตุ๊กแกไหม จะแม่ถามคนกลัวตุ๊กแกก่อนพอได้ยินเสียงตุ๊กแกเนี่ยคิดอะไร พอได้ยินเสียงตุ๊กแกเนี่ย ที่นี่มีตุ๊กแกเยอะอะ ได้ยินเสียงตุ๊กแกไหม อ๋อไม่ได้ยินเลยเหรอ คนที่เคยมีมีเขาเรียกประสบการณ์กับตุ๊กแกที่มันทำให้เกิดการปรุงแต่งมาในเด็กๆเนี่ยนะคะพอได้ยินเอาไม่ต้องได้ยินหรอกเอาตาเห็นเสียงตุ๊กแก ตาเห็นตุ๊กแก ถ้าเรารู้สึกได้ว่า ตุ๊กแกจะเข้ามาทำร้ายเรา คือมันจะเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้มันไม่ใช่เรื่องของมันมันเรื่องของเราเข้าใจไหมคะเราได้ยินเสียงตุ๊กแกแล้วเห็นมันเรายืนตัวแข็งอยู่ตอนนั้นนะคะจิตเป็นยังไงรู้ไหมคะ เออกลัวกลัวเป็นทุกข์เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราคิดว่าอะไร เราคิดว่าตุ๊กแกจะมาทำร้ายเราจริงๆแล้วตุ๊กแกมันก็อาจจะยืนกลัวเราอยู่ก็ได้ อืม แต่เราคิดเองอะ เหมือนเธอเห็นคนหน้างอ สมมติว่า สุภาสุตาหน้างออยู่ตรงนี้ แล้วแม่ก็ยืนสอนแล้วแม่ก็เป็นคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะ แล้วพอเห็นสุ หนูหน้างอนะแล้วแม่คิดว่ามันหน้างอกับฉันทำไมอย่างเงี้ย เธอเข้าใจตัวเองไหมว่าเธอชอบคิดอะไรไปเองอย่างเงี้ย มันหน้างอกับฉันทำไมจริงๆแล้ว หนูอาจจะปวดท้องก็ได้ที่หน้างอ แสดงว่าวิญญาณการรับรู้ของเรามันไม่ค่อยมีปัญญาครองไว้เลยอ่ะมันชอบปรุงแต่งอย่างมั่วๆอยู่เรื่อยอ่ะอย่างเงี้ย อันเนี้ย หูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่น มี วิญญาณการรับรู้ ที่ อยู่ในช่องทางของจมูกเราเรียกว่าคานะวิญญาณ ถ้าทางลิ้นเรียกชิวหาวิญญาณถ้าทางกายเรียกกายวิญญาณและถ้าทางใจเรียกมโนวิญญาณ ถ้าใจ มีอารมณ์มากระทบและมีมโนวิญญาณที่มีสติปัญญาคลองไว้จะเห็นแต่การเกิดดับของความรู้สึก การไม่เพลินอยู่ด้วยอารมณ์ใดที่น่ารักก็หลงรักไม่เพลินอยู่ด้วยอารมณ์ใดที่น่าชังก็หลงชังคือไม่เพลินอยู่ตรงความรู้สึกเพราะเห็นว่าสักแต่ว่าเวทนาที่มันอาศัยกันและกันจึงเกิดขึ้น มันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยไม่อาศัยกันและกัน เมื่อเราเห็นถึงการที่มันมีสิ่งที่อาศัยกันและกันจะเกิดขึ้นมันจึงไม่มีฉันไม่มีเธอ เหมือนกับว่าเราข้ามช็อตไปอย่างชนิดที่เรียกกระโจนข้ามไปเลยคือโลกนี้ มันมีการกระทำแต่มันไม่มีผู้กระทำอะค่ะ แม่อยากจะให้เราลองยกตัวอย่างเรื่องการฟังเสียงโทรศัพท์ดีไหมเพราะเธอมีโทรศัพท์มือถือใช้กันอยู่ตอนนี้จริงไหมเขามีพยากรณ์ว่าคนจะเดินพูดกับตัวเองมันก็คงจริงอะเพราะตอนนี้ไม่ว่าจะเอากล้องไปอยู่ที่ไหนคนก็จะเดินพูดอยู่กับตัวเองคือพูดโทรศัพท์เดินแล้วพูดโทรศัพท์มือถืออยู่ตลอด มันมีคำพยากรณ์ว่าอีกหน่อยมนุษย์เนี่ยมันจะไม่มองหน้ากันแล้วเพราะมันจะนั่งเดินพูดตัวเองแล้วแม่ว่าเออจริงมันพูดกับโทรศัพท์มือถือจริง เธอสังเกตไหมฮะ อ่ะวันหนึ่งมีคนโทรศัพท์มาหาเธอ อยู่บ้านเหรอจ๊ะ เพื่อนผู้ปรารถนาดีโทรมาเลยนะอ่ะแล้วเธอกำลังจะปฏิบัติธรรมนะแม่จะแสดงแอคให้ อ่ะ กริ๊งเธอก็รับเลยฮัลโหลเพื่อนผู้หวังดีก็บอกว่าอยู่บ้านคนเดียวเหรอ เวลาเธอได้ยินคำถามอย่างนี้เธอรู้สึกยังไง ฮะ ป้าป้าอารีแบบหงอยเหงา ป้าอารีฟังอย่างนี้เธอบอกว่ามันเหงาดูเหงา คนแก่กำลังส่งสะท้อนความทุกข์ให้เราฟังนะเนี่ย อ่ะเอาสาวๆบ้างนะเอาสาวๆใครมีแฟน ใครมีแฟน เราจะไม่ปรับเธอขึ้นมาอีกยี่สิบบาทหรอก อยากรู้ว่าใครมีแฟนอ่ะพัชรีมีแฟนไหม มีแฟน สมมุติว่ามีเพื่อนโทรศัพท์มาบอกว่า แฟนไปไหน อยู่บ้านคนเดียวเหรอแฟนไม่อยู่เหรอ เราคิดยังไง
เหมือนกับว่าเพื่อนอยากชวนเราไปเที่ยวหรือเปล่า
คนนี้มีมุมมองเป็นโพสิทีฟมากเลย เหมือนกับเหมือนกับว่าเพื่อนจะชวนเราไปเที่ยวหรือเปล่า แต่บางคนที่มีความเนกาทีฟนะแม้แม่ดูว่าเธอจะเป็นคนที่บรรลุธรรมไหมนะสิอยู่บ้านคนเดียวเหรอธนพร
รู้สึกว้าเหว่ค่ะ
ว่าเหวพ่อแม่ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วยอ่านะเดี๋ยวแม่มาทางนี้บ้างขวัญชนก ขวัญชนกวันนี้อยู่บ้านคนเดียวเหรอแฟนไปไหนคิดยังไง มีแฟนไหม
อืมมีไหม
คิดยังไง
มีบ้างไม่มีบ้าง มีบ้างไม่มีบ้างก็ ก็ไม่ไม่รู้
เอาจริงเอาจริง
ไม่อยากอยู่บ้าน
ไมโครโฟนมีอันเดียวเอาจริง
ไปไปไหนอะไร ก็ ไม่ไม่รู้อยู่ไหนอะค่ะเขาถ้าถามว่าแฟนอยู่ไหนก็บอกไม่รู้
นี่ ลองสังเกตตัวเองนะถ้ามีใครมากระตุกเราว่าฮัลโหล เธออยู่บ้านคนเดียวเหรอมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เธอจะเอะใจว่าถามทำไม ก่อน และถ้าเขาบอกว่าแฟนเธอไปไหนเธอจะคิดต่อทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ และคือฉันขี้เกียจถามพวกเธอว่าเธอไม่ตอบแต่ความจริงมันจะเป็นประมาณนั้นแหละ แล้วพอเขาถามว่า เออฉันก็ทำท่าอึกๆอย่างเงี้ยนะเราหูเราได้ยินไปด้วยฉันก็เราจะเริ่มเกิดการปรุงแต่งเขาแล้วมันมีอะไรเหรอเธอเธอเห็นเขาที่ไหนเหรอเนี่ยมันจะไปอย่างนี้เลยนะคะอาการมันจะไปประมาณนี้อย่าพูดเลยนะเดี๋ยวเธอจะไม่สบายใจพูดเลยฉันอยากฟังจะไปอย่างเงี้ยมันจะไปแบบหาเรื่องเข้าไปแส แบบอยากจะรู้เรื่องประมาณเนี้ย แล้วถ้าเขาบอกว่าอย่าเลยอย่าเลยไม่ดีหรอกเพราะว่าฉันก็ไม่อยากจะทำให้ครอบครัวเธอแตกแยกเท่านั้นแหละเธอเอ้ย มันแตกแล้วตอนนั้นแหละ ฉันถามเธอแล้วเธอคิดกันไม่ค่อยออกก็เวลามันน้อยก็เลยลองแอคให้ดูนี่เธอดูวงนี้นะ พอหูได้ยินเสียง และเขาพูดในสิ่งที่เรา เกิดความ รู้สึก ที่มันมีอาการที่เป็นความกระเพื่อมในฝ่ายของความสงสัย สงสัยเนี่ยเป็นอาการทางโมหะ ซึ่งมีอิทธิพลมาจากการปรุงแต่งอย่างไม่รู้ และเราเนี่ยมักจะหลอกตัวเองว่าฉันฟังได้ จะมีอาการเหมือนคนยกตัวขึ้นมาแล้วก็บอกว่าพูดไปเหอะฉันฟังได้แต่ตอนนั้นน่ะวงจรเนี่ยนะคะมันไปแล้วว่า อืมมันไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วพอเขาเล่าไปเรื่อยๆหน้าเราก็เริ่มแดงเสียงเราก็เริ่มสั่นคือมันเกิดอาการของความมีตัวตนของเราที่มันมีความทุกข์อยู่ตรงนี้ จนกระทั่งขณะที่เรากำลัง เหมือนกับ บอกถูกกับชีวิตของเราในขณะนั้นว่ามันรู้สึกโกรธจนถึงอย่างไรเนี่ยอาจจะมี รถมาจอดหน้าบ้านนี่แม่พยายามเล่าให้เป็นฉากกันนะคะ ก็บอกว่าอย่าฟังเลยเธอก็บอกเล่ามาเถอะ อย่าเลยเธอก็บอกเฮ้ยหน้าฉันทนได้อีตอนเนี้ยมันคือมันอยากรู้อะ พอมันเพลินแล้วเนี่ยมันอยากเข้ามาเลยมันอยากรู้พอรู้เสร็จมันยึดเลย มันยึดเลยว่าเป็นเราภพคือภาวะใหม่ของจิตชาติการเกิดแห่งสิ่งที่เป็นความโกรธก็เกิดขึ้นเลย ในขณะที่เราโกรธแล้วเราคิดปรุงอยู่กับตัวเราไปอีกสักสองชั่วโมงปรากฏว่ามีรถมาจอดหน้าบ้านผู้ชายที่เรา เดินลงมาแล้วเสื้อผ้าของเขาเนี่ยมีเลือด แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาพาผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไปหาหมอเพราะเนื่องจากว่าอะไรก็ว่าไปไอ้ความโกรธของเราเนี่ยมันเปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกใหม่ทันที คราวนี้ตาเห็นเขามีแล้วเสียงเขาพูดอย่างคนที่แบบมันหมดแรงแล้วไอ้ความโกรธของเราที่มันวนอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะสองชั่วโมงมันกลายมาเป็นอีกความรู้สึกนึงอีกแล้วนะเป็นไงฮะ อ่าแอ๊กให้ใหม่อีกแล้วนี่ไง จากความรู้สึกชังเมื่อกี้เนี่ยกลายมาเป็นความสงสารอีกแล้วเธอเห็นไหมว่าตัวเธอเนี่ยเป็นคนที่มีหลายอารมณ์มากเลยตามสิ่งที่เธอกำลังท้าทาย หูได้ยินเสียงไหม ทำไง เออ อยากฟังธรรมะ แล้วมีเครื่องบินเสียงดังทำให้เราพูดธรรมะกันไม่ได้นี่ขนาดเรากำลังอยากทำธรรมะนะฝึกนะแต่เราโกรธที่เสียงมันดังถึงทำไหมฮะ ถึงทำไหมคะ ถ้าคนฉลาดเนี่ยเสียงเครื่องบินมาเนี่ย เราก็หยุดพูดก็ได้ แล้วยังได้เล่นเกมลมหายใจอีกสองขณะขอบคุณด้วยซ้ำที่มีเครื่องบินมาได้หยุดพูด แล้วอยู่กับลมหายใจสองขณะ จิตทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติพอเครื่องบินไปเราก็เห็นเสียงมาเสียงไปในหัวใจของเราไม่มีความขุ่นมัวเราก็พูดต่อก็เนี่ยค่ะเนี่ยอาการของการสอนที่อยากให้เห็นความเป็นจริงไม่ใช่พอมาปฏิบัติธรรมแล้วโอ้ทุกอย่างจะเพอร์เฟกต์จากข้างนอก แต่คนที่ปฏิบัติธรรมแล้วข้างนอกจะเป็นอย่างไรใจไม่ทุกข์อย่างนั้นนะคะสมบูรณ์ด้านใน คนหลายคนมาปฏิบัติธรรมแล้วบอกว่ากลับบ้านเนี่ยเจ้าประคุณเอ้ยเรื่องต่างๆขอให้เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนไหมฮะ เธอมีบารมีมากมาปฏิบัติธรรมแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจริงไหมคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่เธอไม่ทุกข์ได้อันนั้นแหละคือปาฏิหาริย์ เราสูญเสียคนที่เรารัก และเราซึมเศร้าอยู่กับการสูญเสีย คนที่เรารัก จากไป แต่เราตายทั้งเป็นกับการจาก คำถามคือ เธอรักเขามากกว่ารักตัวเอง ทุกข์ไหม คนหนึ่ง มีการสูญเสียและมองว่าถ้าความรักยังมีอยู่ถึงแม้ว่าคนที่เรารักจะจากเราไปแต่ความรักยังมีอยู่ นั่นหมายความว่า เรายังมีความสุขที่ได้รักแม้แต่คนที่รักจากไปกับคนที่พอคนรักจากไปเราตายทั้งเป็นและไม่รักตัวเองด้วยเธอคิดว่าสองคนนี้ใครคือคนปฏิบัติ เหตุการณ์คือคนจากไปทั้งคู่นะคะแต่คนที่ปฏิบัติธรรมก็คือความรักยังมีอยู่ในใจถึงแม้ว่าคนที่รักจากไปแต่ความสุขที่ได้รักมีอยู่กับคนที่ถ้าสิ่งที่รักไม่อยู่แล้วเนี่ยเราเหมือนตายทั้งเป็นเราขาดความรักในตัวเรา คำถามคือ เราจะช่วยตัวเองอย่างไร เรามาปฏิบัติธรรมเราจะช่วยตัวเองอย่างไรใครตอบได้ ใครสูญเสียของรักแล้ว ตายไปเลย ตายไปกับคนที่ เดินจากเราไปเลยยกมือขึ้นสิ ไม่มีใครกล้ายกมือ มีเนี่ยนั่งอยู่ในเนี้ยมี ป้าอารี เคยเหรอ ไม่เคยแต่มีอยู่ป้าอารีจะสอนเด็กที่สูญเสียคนรักและให้เขาอยู่อย่างไม่ตายทั้งเป็นอย่างไร ไม่ทราบ ความรักมีสองสามระดับ เรารักเขาเพื่อให้เขารักเราถ้าเรารักเขาแล้วเขาไม่รักเราแล้วเราตายเพราะว่าเราเห็นว่าเขาไม่รักเราอย่างนี้ถือว่าอ่อนแออันดับหนึ่ง แต่ถ้าเรารักเขาเรามีความสุขที่ได้รักเขาเขาจะอยู่หรือเขาจะไปความสุขที่เราได้รักเขายังมีอยู่อันนี้คือความแข็งแรงอีกระดับหนึ่ง และอีกระดับหนึ่งก็คือ รักยังไม่มีเงื่อนไขเลย ไม่ว่าคนคนนั้นไม่น่ารัก และอาจจะหยาบคายซะด้วยซ้ำแต่ความรักของเราไม่ขึ้นอยู่ความน่ารักหรือความหยาบคายของคนอื่นแต่ความรักขึ้นอยู่กับปัญญาของเราก้าวเข้าไปอีกขั้นหนึ่งอีกนะคะ แล้วเราจะไม่ทุกข์เพราะความหยาบคายของคนอื่นเราจะไม่ใช้ชีวิตของเราอย่างตายทั้งเป็นกับความหยาบคายของคนอื่นเพราะเรามีความรักที่อยู่เหนือเงื่อนไขของความเห็นแก่ตัว คือความรักไม่ขึ้นอยู่กับความน่ารักแล้วแต่ความรักขึ้นอยู่กับปัญญาของเราอันเนี้ยอีกมิติหนึ่ง แม่ถามว่า ความรักของเราอยู่ในระดับไหนที่นั่งอยู่ที่ตรงเนี้ย อันที่สามเลยเหรอ อนุโมทนานะ อ๋อของหนูอันที่สามเลยนะจ๊ะอนุโมทนาจะเร็วสาธุ เร็วสาธุ ใครใครที่เห็นว่าเวลาที่คนรักหยาบคายกับเราจะความรักกลายเป็นความเกลียดทันที ใครเคยเห็นไอ้ที่รักๆแล้วเกลียดทันทียกมือขึ้นนี่ซื่อสัตย์ดีมากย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 ก พวกนี้รักแล้วยึดครองเป็นของฉัน ไม่ได้หมายความว่าดีเลวนะแต่วิธีการรักต่างกัน ความรักเนี่ย กับความเกลียดอยู่ในที่เดียวกันเลยลูก คือถ้ามันเป็นดั่งใจเรามันก็นำความชื่นใจแต่ถ้ามันไม่เป็นดั่งใจเราเราก็เพลินชังก็แม่พูดเรื่องข้อสิบหกอยู่นะ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ